คือคำตอบครับว่าทำไมเราซื้อกล้วยไม้มา รอตอนแรกๆแล้วงามดีเหลือเกินพออยู่ๆไปแล้วมันกลับตายฮะดูครับ มันด่างสุดๆเลย
ครับสำหรับวันนี้คุณโมนะครับร่วมแชร์ประสบการณ์การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้โดยใช้ดีรูทนะครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆออกรากดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ส่งภาพมา ร่วมแชร์ประสบการณ์การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ภาพที่เห็นนี่ก็ เป็นภาพของคุณโมที่ส่งมานะครับก็ไม้ก็ออกดอกสมบูรณ์สวยงาม เขาก็บอกว่า เป็นผลงานของดีรูททำ
แรกๆซื้อมามันเป็นแบบนี้ นี่แบบต้นนี้เลย สุดยอดนะซื้อมา มันงามจริงๆใบนี่เต่งตึงนะ แล้วแถมที่สำคัญ รากนี่สวยงามจริงๆนะเขาพอออกมาจากร้านค้าเขาเนี่ยดูรากเขาเนี่ยสวยงามจริงๆนะรากเขานี่ใสมีโคลอฟอน แต่พอเลี้ยงไปสิ ปัญหาเกิดมันเป็นแบบนี้นะ ก็โทรมาถามมิสเตอร์ชลนะโทรมาถามมิสเตอร์ชลกัน หลายคนเลยนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้วก็มาถามว่า มันเป็นอะไรทำไมเลี้ยงไปมันโทรมลงโทรมลง หนำซ้ำปลายรากเนี่ยกลับแห้ง เหี่ยวนะฝ่อเอาดื้อๆนะบริเวณส่วนของปลายรากเนี่ยอุดเอา ถ้าอย่างนั้นนะไม่มีปลายโคโลฟอนสวยๆเลย มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ มิสเตอร์ชล มีคำตอบ ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลพบกันอีกครั้งครับ กล้วยไม้ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราตั้งอกตั้งใจนะปลูกเลี้ยงเขาให้งามเนี่ย แต่บางท่านนะ ปลูกเลี้ยงอย่างไรก็ไม่งามแถมหนำซ้ำโทรมลงโทรมลงมันไม่เหมือนกับตอนที่ซื้อมาจากร้านเขาใหม่ๆนะสาเหตุหลักๆครับมิสเตอร์ชลอยากจะบอกว่า หลายๆท่าน ประสบกับปัญหานี้ ท่านรู้ไหมครับว่า สาเหตุหลักๆเนี่ย ซึ่งเป็นสาเหตุ กว่า 90% ที่โทรมาหามิสเตอร์ชลเนี่ย ก็คือน้ำครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสวนกล้วยไม้ ใหญ่ๆนะ ปัจจุบันเนี่ย ย้ายไปอยู่ทาง เมืองกาญจนบุรีราชบุรีหรือในที่จังหวัดที่เรียกว่า อากาศดีๆนะแล้วก็ที่สำคัญ น้ำ ต้องดีด้วย มิสเตอร์ชลกำลังจะบอกว่า เมื่อก่อนครับ สวนกล้วยไม้ในบ้านเราเนี่ย ถ้าเป็นอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนครชัยศรีนะ สัมพราน นะหรือก็โซนๆแถบๆเนี้ยนะเรียกว่าชานเมืองแถวๆเขาเรียกปริมณฑลนะแต่ปัจจุบันครับ น้ำ ที่มาตามคลองธรรมชาติเนี่ย มันถูก ผู้คน ทิ้งเอา สิ่งปฏิกูลนะ อะไรก็แล้วแต่ทิ้งลงน้ำเนี่ย มันเลยทำให้น้ำ บางท่านเนี่ย นำไปรดกล้วยไม้ หนักเลยครับ มันทำให้ กล้วยไม้ที่เราเลี้ยงเนี่ย โทรมลงโทรมลงเหตุผลที่กล้วยไม้ มันโทรมลงโทรมลงเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เราเอาน้ำ ไปรดกล้วยไม้ สิ่งสำคัญคือ ต้อง ใกล้เคียงกับธรรมชาติของกล้วยไม้ที่เขาต้องการน้ำฝนครับ มีค่า pH อยู่ที่ประมาณ 5.6 ถึง 6.5 นะแล้วที่สำคัญ ในน้ำฝนเนี่ย ก็จะมีส่วนผสมของ กรดไนตริก เอาละมิตรชนไม่ลงลึกมากแต่กำลังจะบอกว่า สวนกล้วยไม้ที่เขาย้ายไปอยู่ในที่ที่น้ำท่า ดีนะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ที่เหมาะสม เลี้ยงกล้วยไม้สวนเขาถึง งามสุดๆแล้ว ปัญหาเหล่านี้ มันเกิดจาก ความที่เราไม่รู้ พอเอาน้ำ โดยเฉพาะน้ำประปานะ น้ำประปาบางที่เนี่ยเป็นน้ำประปา ผิวดินนะอันนั้นก็ยังพอทนนะแต่บางที่เป็นน้ำประปาบาดาล อันเนี้ยค่าความเป็นด่างยิ่งสูงกว่าเดิมเข้าอีก การเอาน้ำที่มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างไม่เหมาะสมไปรดกล้วยไม้เปรียบเสมือนกับเราฆ่ากล้วยไม้ต้นรักของเราทางอ้อม วันนี้ครับ มิตรชลได้ รับสายโทรศัพท์2ท่านด้วยกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมี1ท่านโทรมาปรึกษา คำถามเดียวกันเลยปรึกษาเรื่องเดียวกันเลยเดี๋ยวไปฟัง คำปรึกษาของเขากันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไร
เราเลี้ยงไม่ค่อยใจเนาะมันตายหมด
เออ ครับ
บางทีงานเกษตรก็ไปซื้อไอเยเลสมาโอ้โหงามสวย
ครับ
ต้องจะออกดอกแล้วตาย
ครับ
ไม่ทันได้ดูดอก
ถ้าอาการอย่างเงี้ยที่พูดมาเนี่ยต้นมันจะค่อยๆเหี่ยวแล้วรากค่อยๆกุด นะ
ครับครับ
มันคือเป็นที่น้ำเป็นที่น้ำ เทคนิคให้เลี้ยง
ก็น้ำประปาเนี่ย
น้ำประปาในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยตัวดีเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ก็โดยมากถ้าอาการเป็นเงี้ยค่อยเข้ามาตอนซื้อมามันงามนะ
ครับ
พอมาอยู่กับเราเนี่ยมันจะค่อยๆเฉาเหี่ยวปลาตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
เออมันไม่ค่อยมันไม่งามต่อซะแล้วแต่มันจะ
มันไม่งามต่อใช่ มันเกิดจาก
หนีอ่ะ
ค่าของน้ำมันเป็นด่างสูง
อ๋อ
ครับพอค่ามันเป็นด่างสูงมันเหมือนเราเอาน้ำมีพิษไปรดมันอ่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากฟังแล้ว ปัญหาเหล่านี้ผมคิดว่า คงเกิดกับหลายๆคนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ แล้วก็ เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก แล้วน้ำ ที่ดีเนี่ย เราจะหาได้จากที่ไหนอ่ะ เพราะว่าบ้านที่ฉันอยู่ฉันก็ใช้แต่น้ำประปานี่แหละรดนะ แล้ว ถ้าจะให้ไปลองน้ำฝนไว้เยอะๆเนี่ยก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ จริงอยู่ครับน้ำฝนดีที่สุดมิสเตอร์ชลก็ใช้วิธีการลองน้ำฝนเอาไว้เยอะๆนะเรียกว่าถัง 2,000 ลิตร 3,000 ลิตรก็ตุนเอาไว้นะแต่เมื่อ วันหนึ่งวันใดมันขาดแล้วจะทำยังไงแล้วถ้าจำเป็นจะต้องใช้น้ำประปารด หรือจำเป็นจะต้องใช้น้ำ ประปาบาดาล ลดเนี่ย จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ลองทำ ตามที่มิสเตอร์ชลแนะนำดูครับ อย่างที่หนึ่งครับ เรารู้แล้วว่าค่า pH ที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5.6 ถึง 6.5 อันนี้คือธรรมชาติของน้ำฝน เรียกว่าเราเลียนแบบธรรมชาตินะ เวลาฝนตกลงมา พืชหรือต้นหญ้านะหรือ พืชเกือบทุกชนิดเขียวป๋อเลยนะดังนั้นวันนี้ สิ่งแรกครับ แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำบ้านเราเนี่ย ค่ามันโอเคไหมรดกล้วยไม้ได้ไหมนะเราก็ต้องมีการตรวจน้ำครับมิสเตอร์ชลมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับตัวนี้ครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะ ก็ บอกว่ามีเครื่องวัด ที่มันเป็นไฟฟ้าแบบดิจิตอล ใช้ได้ครับ ใช้ได้แต่การใช้เครื่องวัด แบบดิจิตอลเนี่ยบางครั้งเนี่ย พอใช้ไปสักพักหนึ่งใช้ไปนานๆเนี่ย ค่าความคลาดเคลื่อน error มันมีถ้าเรา calibrate ไม่เป็นการ calibrate นี่ก็คือการเทียบ ค่ามาตรฐานนะ ซึ่งมิตรชนไม่ลงลึกนะ บางครั้งเนี่ย พอใช้ไปนานๆมันเพี้ยนนะภาษา เข้าใจง่ายๆแล้วมันเพี้ยนแต่เจ้าตัวนี้ครับมิตรชลพิสูจน์แล้วแล้วก็ทดลองใช้มาแล้วเนี่ย นานมากในการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ ของมิตรชนเนี่ยก็อาศัยเจ้าตัวนี้แหละครับเรียกว่าได้รับการรับรองจาก หน่วยงานของรัฐ นะแล้วก็ เวลา วัดค่าเนี่ยค่อนข้างจะเที่ยงตรงและแม่นยำนะแล้วก็นำไป ใช้ได้จริงๆนะมิตรชนเวลาเพาะกล้วยไม้เนี่ยพอเตรียมอาหารวุ้นเพาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช้ตัวนี้แหละครับวัดและที่สำคัญครับ การวัดเนี่ย มันง่ายนะ ในชุดน้ำยาผลิตภัณฑ์ตรวจวัดค่าน้ำเนี่ยนะในหนึ่งชุดผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะมิตรชนให้ดูเนี่ย ในหนึ่งชุดผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย อันนี้เขาเรียก dropper นะไว้สำหรับดูดน้ำนะดูดไปไหนดูดเอาไปใส่ในถาดหลุมนี้นะอันนี้มันเป็นถาดหลุมนะ ถาดหลุมมันก็จะมี2หลุมนะ2หลุมอยู่ในถาดเนี่ย เป็นหลุมสำหรับใส่น้ำนะ เราก็แค่นะ มิตรวางไว้ตรงนี้นะ อันนี้ยืนสาธิตกันเห็นนะนี่เป็นถาดหลุม เราก็แค่ ใช้ dropper ตัวนี้นะไปดูดน้ำมาแล้วเอามาบีบใส่ในหลุมนี้นี่ บีบใส่ในหลุมนี้นะแค่หนึ่งบีบนะแล้วหลังจากนั้น ง่ายนิดเดียวฮะ ก็ใช้วิธีการ ใช้น้ำยาเนี่ย น้ำยามันเป็นหยดเหมือนยาหยอดตาเลยหยดไปหนึ่งเมะหยดเมะเข้าไปหนึ่งเมะ สีของน้ำยาผสมกับ น้ำที่เราอยู่ในถาดหลุมเนี่ยเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาเป็นสีนะครับเราก็แค่นำเอาแถบสีที่เป็นแถบตัวเทียบเนี่ย เอามาเทียบกับสีที่เกิดขึ้นในหลุมนี้นะ แล้วก็อ่านค่าเป็นตัวเลขนะนี่อ่านค่าเป็นตัวเลขในแถบเนี้ยมันจะมีตัวเลขบอกนะว่าค่า ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ง่ายนิดเดียวทำแค่นี้เองครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย มิตรชนก็อยากจะบอกว่า เรามี ชุดตรวจน้ำเราก็จะรู้ได้ว่าค่าของน้ำเราเนี่ย มันเหมาะสมสำหรับการรดกล้วยไม้ไหมปัญหาเกิดครับ สมมุติว่าถ้าเราวัดแล้วเนี่ย ค่าของน้ำมันกลายเป็น ด่างโดยมากน้ำเป็นกรดเนี่ยหายากมากนะมิตรชนเรียกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้นะแล้วก็ทำแลบมาเนี่ย ไม่เคยเจอน้ำเป็นกรด เคยจะเจอน้ำเป็นด่าง แล้วบางที่เนี่ยเป็นด่างด่างมากเลย9 10 11 12เลยนะซึ่ง พอมันเป็นด่างมากๆเวลาเราไปรดกล้วยไม้โทรมครับสภาพเป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยที่มิตรชลโชว์ให้เห็นนะครับ เมื่อเราทราบค่าของน้ำแล้วนะว่ามันเป็นด่าง ด่างมากด่างน้อยไม่สนใจวิธีการแก้ครับ ใช้กรดไนตริก มิตรชล ขึ้นรูปไปที่มุมจอกรดไนตริกนะฮะ ทำไมต้องใช้กรดไนตริกแก้ จริงๆน่ะ มีพี่ๆท่านหนึ่งเขาอยู่ต่างประเทศเขาดูคลิปมิสเตอร์ชลแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆน่ะ กรดอะไรก็ได้ แต่ที่มันไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะ บางท่านเขาบอกว่าใช้มะนาวก็ได้โอ้โหน้ำ 2,000 ลิตรคุณลองคิดดูใช้มะนาวกี่โลในการปรับเนาะก็ไม่ว่ากันถ้ามีมะนาวทำสวนมะนาวนะ มิสเตอร์ชลว่าโอเคใช้ได้มีพี่ท่านอยู่เยอรมันบอกว่าดูคลิปมิสเตอร์ชลบอกเฮ้ยไม่ใช้กรดไนตริกดีกว่าไม่ต้องมันไปซื้อแพงจริงๆไม่ได้แพงหรอกครับลิตรหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทใช้ยันโอ้โหลูกบวชเลยนะอ่ะ ก็ ใช้กรดไนตริกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าน้ำที่คุณพี่เขาส่งมา2ถุงเนี่ยนะฮะนี่มิสเตอร์ชลเอาน้ำเนี่ยเทออกไปบ้างแล้วมันเยอะเกินนะฮะถุงแรกนะฮะถุงแรก การตรวจก็ไม่ยากครับก็ดูดน้ำมาแล้วก็ใส่ในหลุมที่1นะฮะนี่เคสที่1นะ ก็ทำง่ายๆครับ ส่วนไอ้น้ำพี่เขาส่งมาสองแหล่งนะผมไม่ทราบว่าเป็นน้ำอะไรกับน้ำอะไรนะแต่ว่าพี่เขาใช้น้ำนี่แหละรดกล้วยไม้แล้วก็ใส่น้ำไปในหลุมทดสอบของเรานะ หลังจากนั้น ก็แค่ นำเอา น้ำยานี่แหละครับ หยดลงไป หนึ่งหยด หนึ่งหยดจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับ โอ้โห มันเป็นด่างสุดๆเลยครับถ้านำน้ำนี้ไปรดกล้วยไม้ก็เรียกว่าค่ากล้วยไม้เราผ่อนส่งดูครับเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐานนะเห็นไหมฮะเนี่ย จะเห็นว่า ค่าของน้ำเนี่ย มันมากกว่า 8.5 นะเนี่ย โอ้โหเรียกว่าด่างสุดๆเลยนะ ค่าที่ต้นไม้ยอมรับได้ 5.6 ถึง 6.5 ก็จะอยู่ประมาณนี้ 6.5 5.5 5.6 เขียวๆประมาณนี้ที่รับได้ที่กล้วยไม้เขาชอบแต่อันนี้คือเขาเป็นแบบนี้ไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไปรดนี่ก็มีแต่ ตายกับตายสถานเดียวครับกล้วยไม้ของเรา นี่คือคำตอบครับว่าทำไมเราซื้อกล้วยไม้มา รอตอนแรกๆแล้วงามดีเหลือเกินพออยู่ๆไปแล้วมันกลับตายฮะดูครับ มันด่างสุดๆเลย